สัก1 นาที ปอกสูบลูกสูบไปหมดครับผม สูบติดปอกสูบแหวนลูกสูบไปหมดเลย แต่โปรเกนต้องเปลี่ยนหมดไปหมด แหวนลูกสูบ ฝาสูบไม่น่าจะเสีย ใช่ไหมช่างใหญ่
ครับผม
ฝาสูบไม่น่าจะมีปัญหา โชคดีไปฝาสูบไม่น่าจะเสียไม่แตกฝาสูบก็โอเค คิดว่านะ
แต่ว่าปอกลูกปืนปอกไอ้ลูกสูบนี่ไปหมดแล้ว
อย่าโกงอย่าโกง ลูกสูบปอกแหวน
นายช่าง ถึงว่ามันไม่ติด
ลูกสูบแหวนปอกลูกสูบเด้งหมดเลย เป็นสึก เป็นรอยสึก น่าจะแหวนหัก ลูกสูบปอกหมดเลย อาการเครื่องน็อก หม้อน้ำตัน ระบบท่อยาง ต้องเปลี่ยนหมด ระบบท่อยาง ระบบท่อยาง สายท่อยาง
กรอบหมดแล้วครับเจ้านาย
มันกรอบหมดแล้ว เปลี่ยนโปรเกนชุดใหญ่
โอ้ได้กินเนี่ยยาว
ยกชุดโอเวอร์ฮอลเครื่องครับผม เปลี่ยนลูกสูบปอกแหวน ลูกสูบ ชาบกชาบก้านเปลี่ยนหมดเลย ยกใหญ่
ยกแถว
โชคดีไปฝาสูบไม่แตก <laughs> ถ้าฝาสูบแตกก็โอ้โห ไปกันใหญ่เลย ฝาสูบหมื่นกว่า โอ้ย โชคดีไป คิดว่านะไม่น่าจะเสียนะ ฝาสูบ วาล์วไม่น่าจะได้บดวาล์วใหม่ วาล์วก็ต้องบดใหม่ แต่ปอกสูบแหวนต้องเปลี่ยนใหม่ครับผมโปรเกนชุดใหญ่ครับผม ครับโยกชับกล้าม โอเคครับผม